สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ เห็นฉากหลังผมใช่ไหมครับ จะเห็นทะเลเห็นทะเลไหมครับ เห็นน้ำตกเราจะเที่ยวทั่วไทยนะครับ ด้วยนโยบายภาครัฐ ตัดงบประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ ในการที่จะให้คนไทยเที่ยวไทยนะครับ โอเค อี พี นี้เราจะพูดถึงภาพรวมของกลุ่มของ Emperor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราใช้แคมเปญว่า Mid Year Sale นะครับ กลางปีแล้วนะครับ สองศูนย์สองศูนย์ เมื่อ ประเทศหรือว่าหรือว่า ประเทศเปิดนะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดเปิดปลดล็อกเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคนต้องการรถเนี่ยเอาไปใช้นะครับ เราทำธุรกิจรถยนต์โดยตรงเลยนะครับ ก็เราจะทำข้อเสนอคือแคมเปญของ Mid Year Sale สองพันยี่สิบ นะครับช็อปเช้ายันมืด แปดโมงเช้าครึ่งนะครับ ยันสองทุ่มครับ เราคิดว่าเรารอท่านได้ในการที่ท่านมาเลือกชมรถใหม่รถมือสองของเราคุณภาพดีนะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ เอ่อ เราจะเข้านโยบายของภาครัฐนะครับ ในนโยบายของโครงการกำลังใจ โครงการเราไปเที่ยวด้วยกัน โครงการเที่ยวปันสุขนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ ครม.มีมติตัดงบ สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ให้กับโครงการนี้นะครับให้กับโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการ โครงการมีโครงการที่แบ่งเป็นสามโครงการ เป็นโครงการกำลังใจนะครับให้กำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่อสมนะครับจำนวนหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองแสนคนนะรัฐบาลจะสนับสนุนเงินค่าเดินทางนะครับ ไม่เกินคนละ สองพัน บาทนะครับ โดยต้องใช้บริการผ่านผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับ คือบริษัทนำนำนำเที่ยวนะครับ เดินทางไม่น้อยกว่า สอง วันนะครับ โดยธนาคารกรุงไทยจะเป็นผู้จัดทำแพลตฟอร์มต่อไป จะใช้งบประมาณทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ล้านครับ อันนี้โครงการแรกนะครับ โครงการสอง จะเป็นเราไปเที่ยวด้วยกันนะไปแล้วครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ มอบส่วนลด ค่าจองห้องพัก ตั้งเป้าไว้ประมาณ ห้า ล้านคืนนะฮะ โดยช่วง จ่ายค่าห้องเนี่ยเขาจ่ายค่าห้องพักให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อคืน แต่ต้องไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ ต่อคืน สามารถเลือกโรงแรมได้ และรวมถึงจะได้รับแจกเงินเที่ยวอีก หกร้อย บาทต่อคืน คิดดูครับ สูงสุดไม่เกิน ห้า คืนนะครับ อันนั้นหมายความว่าเขาจ่าย หกร้อย บาท แต่สูงสุดไม่เกิน ห้า คืนนะครับ เมื่อใช้จ่ายโรงแรมสำหรับการท่องเที่ยวข้ามจังหวัดแล้ว โดยจะมีการโอนเงินในแอปพลิเคชัน เรียกว่าเป๋าตังนะครับ แอปพลิเคชันดูที่เป๋าตังนะ แต่ ต้องไม่เที่ยว ในจังหวัดที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจะใช้งบประมาณทั้งหมดงบประมาณนี้ โครงการนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับดูโครงการที่สามเที่ยวปันสุขรัฐบาลจะใช้เงินสนับสนุนทางด้านเดินทางการเดินทางของประชาชนไม่น้อยกว่าสองล้านคนด้วยการจำหน่ายบัตรโดยสาร ตั๋วเครื่องบินนะครับค่าเช่ารถ ขนส่งในอัตราไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับอีกทั้งยังมีโครงการที่เชื่อมระหว่างเที่ยวปันสุขและเราไปเที่ยวด้วยกันคือโครงการที่สามกับโครงการที่สองร่วมกันหากมีการจองห้องพักในโครงการเราจะเราไปเที่ยวด้วยกันจะได้สิทธิพิเศษการจองตั๋วเครื่องบินไปกลับในราคา สองพันห้าร้อย บาท อีกหนึ่งสิทธิ์นะโอ้โหรัฐบาลแจกจริงๆแจก สองหมื่นสองพัน กว่าล้านบาทจะใช้งบประมาณทั้งหมดในโครงการเที่ยวปันสุขนี้อีก สองพัน ล้านบาทนะครับทั้งนี้เนี่ยระยะเวลาการดำเนินการโครงการทั้งหมดสามโครงการจะเริ่มโครงการนี้จะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมจนถึงตุลาสี่เดือนนะครับเป็นระยะเวลาสี่เดือนนะครับโอเคละครม.มีมติเรียบร้อยแล้วรัฐบาลเปิดประเทศแล้วนิสสันเอ็มเพลอร์ไม่รอช้านะครับจัดรถ ใหม่ป้ายแดง ในแคมเปญที่สุดเล้ารับ Mid Year Sale วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง รถใหม่ป้ายแดงรถ used car นิสสันเอ็มเพลอร์เรามีศูนย์ซ่อมสีรถถังศูนย์ service นะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยเราก็จะมีส่วนลดที่เรียกว่านิสสันมอเตอร์ทำให้เต็มที่เลยทุกรุ่นทุกโมเดลของเรานะครับมาดูได้ที่โชว์รูมนิสสันเอ็มเพลอร์นะครับแล้วก็ส่วนลดมีค่าประกันค่าแถมประกันแถมฟรีประกันแถม ดอกเบี้ยพิเศษ แถมฟิล์มแถมรายการยาวเหยียดจริงๆยี่สิบรายการเดี๋ยวมาชมกันที่ข้างบนเลยนะครับ นะครับส่วน นิสสัน Intelligent Choice Emperor นะครับของเราก็ยังมีรถ used car ยี่ห้อนิสสันนะครับทำแคมเปญสุดเด็ดครับดอกเบี้ยต่ำรถ turn รถ trade-in ในราคาสูงสิทธิพิเศษบวกค่าประกันภัยส่วนลดพิเศษทางด้านรถ used car ทางด้านนิสสันทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เราจัดให้ท่านในงาน Mid Year Sale ประจวบเหมาะกับโครงการของ นโยบายภาครัฐทางด้านช่วยคนไทยเที่ยวไทย เอากินใช้ในไทยให้เงินมีการ flow หมุนเวียนตามนโยบายโครงการกำลังใจเราไปเที่ยวกันเที่ยวปันความสุขนะครับก็อันนี้ก็เป็น นิสสัน Intelligent Choice ของรถ used car อีกจุดหนึ่งเป็นรถบ้านคุณชัยขาย multi-brand ของทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เราก็มีโครงการแคมเปญพิเศษดอกเบี้ยต่ำ ดาวต่ำประกันเป็นฟรีนะครับแถม เทรดอินรถนะครับมีใบรับประกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรามีเฟซเฟซบุ๊กเว็บไซต์กันอยู่แล้วนะครับส่วนรถนำเข้า Import Car ก็มีรถไดฮัตสุนะครับรถ Alphard Vellfire ที่เราดันให้ท่านใช้รถเลือกคันที่ใช่เลือกคันที่ชอบไปเที่ยวทั่วไทยตามนโยบายภาครัฐ Emperor Group และรถบ้านใจจัดให้แล้วนะครับโอเคตอนนี้เรามีอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะช่วยอะไรท่านได้บ้างแล้วก็ท่านสามารถดูที่ Facebook Nissan Emperor Nissan Intelligent Choice แล้วก็ รถบ้านคุณชัยแล้วก็ Emperor Import Car สี่เว็บไซต์นะครับเป็นของเราเองแล้วเรามี YouTube ส่วนตัวนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันหารถคันที่ชอบคันที่ใช่ไปเป็นกรุ๊ปเลยนะครับแล้วก็ซื้อรถจากที่นี่แหละ ปลอดภัยมีใบรับประกันทุกอย่างหมดสิทธิพิเศษต่อต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูอีกของแถมหนึ่งให้กับรถ used car นะครับท่านที่ซื้อ used car นอกจากมีแคมเปญแล้วเนี่ย ทุกทุกสิ่งอย่างแล้วที่เราพูดไปนะครับอยู่ข้างบนก็มีนะครับตามแคมเปญท่านจะได้สิทธิพิเศษจากถ้าซื้อรถ เจ็ดแสนบาทขึ้นไปนะครับเราจะมีสิบตัวเท่านั้นนะครับกับตัวล่อเป้านะครับตัวล่อเป้านะฮะ ตัวล่อเป้าในการชกมวยล่อเป้าเป็น punching ball set นะครับเดี๋ยวเราขอเชิญนางแบบมาชกให้ดูหน่อยครับโอ้โห เซ็กซี่สวยด้วยออกกำลังกายด้วยยังมีให้ท่านสิบชุดเท่านั้นกับ กับ แคมเปญรถ used car ไม่ว่าท่านซื้อรถบ้านคุณชัยหรือ Nissan Intelligent Choice ของ Emperor นะครับ เจ็ดแสน บาทสิบคันนั้นหมดแล้วหมดเลยอันนี้ให้พิเศษนะครับโอ้ขอบคุณมากชกต่อไปเลยครับผม โอเคนักมวยเก่านะฮะแฟนคงจะกลัวมากเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับท่าน นางแบบครับสาวสวยของเรานี่เองนะครับโอเคนะครับ Nissan Group Nissan Intelligent Intelligent Choice Emperor รถบ้านคุณชัยเนี่ยตอบรับนโยบายภาครัฐคือ โครงการกำลังใจเราไปเที่ยวด้วยกันแล้วเที่ยวปันสุขรัฐบาลให้งบมา สองหมื่นสองพัน กว่าล้านนะครับสิทธิพิเศษที่ผมกล่าวขึ้นข้างบนเมื่อกี้นี้กับเดี๋ยวนี้มีข้างบนโชว์ให้ท่านเห็นนะครับว่าโครงการเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้ท่านติดตามข่าวท่านทราบกันแล้วว่า เปิดเมืองแล้วนะครับขับรถกันเถอะไปสุขกันเถอะโอเคแต่ ต้องการ์ดไม่ตกนะครับการ์ดต้องไม่ตกนะครับเพราะว่าเชื้อโรคโควิดร้ายมันยังมีอยู่นะครับถ้าเราปิดแมสเราล้างล้างมือให้สะอาด แล้วก็ รักษาระยะนะครับสักเมตรครึ่งหรือสองเมตรนะครับ social distancing นะครับเอาไว้นะครับเราจะมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง ล้างมือตลอดนะอย่าไปเช็ดหูเช็ดตาแค่ขี้มูกต่างๆนานานะครับโรคร้ายก็จะกลับมาต่อไปนะครับโอเคครับวันนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับ เรา ตอบรับนโยบายภาครัฐทุกครั้งนะครับถ้าภาครัฐมีอะไรแล้วเราเอารถหารถที่ใช่รถที่ชอบไปเที่ยวให้มีความสุขไม่ว่าท่านท่านซื้อรถป้ายแดงของเราไม่ท่านซื้อรถมือสองของเราไม่ว่าท่านท่านทำหลังการขายของเราคือสวีทกับเราหรือ Body and Paint ศูนย์ซ่อมสีของเราเรามีให้ท่านจบที่นี่ที่เดียวที่ Emperor Group เท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ